ทองเมืองเก่า เผ่าเทพวงศา อาญาท่านศรี นาดีข้าวอ่อน ฟ้อนนกกาบบัว ครอบครัวคหาสน์โรงเรียนบ้านโพนทอง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงสวนเกษตรของโรงเรียนบ้านโพนทองแล้วนะคะ เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากธนาคารออมสิน ภายใต้โครงการออมสิน 108 ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง โครงการดีๆจากธนาคารออมสิน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีอาหารกลางวันที่เพียงพอ โดยสนับสนุนให้นักเรียนทำการเกษตรอย่างพอเพียง เลี้ยงสัตว์ ปลูกผัก เพื่อนำมาบริโภคเป็นอาหารกลางวัน ซึ่งนอกจากเราจะได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัยแล้ว ยังฝึกการทำเกษตรและสามารถนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะคะ
ภาพก่อนหน้านี้ถึงวันที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน พัฒนากันจนถึงวันนี้ พื้นที่แปลงเกษตรของเราเป็นดินเหนียว ดินแข็งปลูกพืชไม่งาม เราจึงได้ไถพรวนดินเป็นครั้งแรก ดินก็ยังแข็ง เราจึงได้ไถพรวนดินเป็นครั้งที่สอง ดินได้ร่วนชุยมากขึ้น การทำเกษตรในโรงเรียนของเราจะทำแบบผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ ปลูกไม้ยืนต้น
วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมแปลงเกษตรของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ทางด้านนี้ก็จะเป็นแปลงข้าวโพดค่ะ ระยะเวลาในการปลูก 2 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ข้าวโพดกำลังออกฝักค่ะ อีกไม่นานก็จะได้เก็บเกี่ยวนะคะ เราก็จะปลูกต้นผงชูรสหญ้าเนเปีย เพื่อเป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงค่ะ แซมไปด้วยตะไคร้ บวบ แล้วก็ต้นเสาวรสค่ะ ส่วนแปลงด้านข้างก็จะเป็นการปลูกถั่วฝักยาวและแตงกวาค่ะ ซึ่งเราได้ทำการเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แปลงผักบุ้ง2แปลงก็ได้มีการจำหน่ายผลผลิต 2 ครั้งแล้วค่ะ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลา 1 เดือนในการปลูก จึงจะนำผลผลิตมารับประทานได้ค่ะ ข้างหลังจะเป็นการปลูกโหระพา ใบเตย ข่า และยังมีต้นกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า และการวางท่อ ปลูกต้นมะนาว ต้นพริก ต้นมะละกอ ทำให้ได้ผลผลิต และผลผลิตที่ได้จะนำเข้าโครงการอาหารกลางวันค่ะ
จากที่เราได้ไปชมกิจกรรมการปลูกผักแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์กันค่ะ กิจกรรมการเลี้ยงหมูค่ะ จะเป็นพ่อพันธุ์ค่ะ และฝั่งนี้จะเป็นแม่พันธุ์ค่ะ แม่พันธุ์ของเรานะคะ ตั้งครรภ์ได้ 3 เดือนแล้วค่ะ คาดว่าจะคลอดภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ กิจกรรมการเลี้ยงไก่ต่อนะคะ ไก่ของเราจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะคะ รุ่นแรกอายุประมาณ 40 สัปดาห์ค่ะ มีประมาณ 43 ตัวค่ะ รุ่นที่ 2 นะคะ อายุ 24 สัปดาห์จำนวน 50 ตัวค่ะ การออกไข่ของไก่เรานั้น จะออกไข่วันละ 40 ฟองค่ะ ปริมาณอาหารที่ให้ไก่ไข่นะคะ ประมาณ 1 ขีดต่อตัวต่อวันค่ะ นอกจากอาหารเม็ดแล้ว เรายังมีอาหารลดต้นทุนอีกค่ะ อาหารลดต้นทุนประกอบไปด้วย พืชสับอาหารเม็ดสำเร็จรูป 2 ส่วน รำแก่ 2 ส่วน รำอ่อน 2 ส่วน และน้ำหมักจุลินทรีย์ หรือกากน้ำตาล 1 แก้วค่ะ
กิจกรรมการเลี้ยงปลาโรงเรียนบ้านโพนทองค่ะ ทางเราจะมีกระชังปลาทั้งหมด 4 กระชังค่ะ ปลานิล2กระชังค่ะ และปลาดุกอีก 2 กระชังค่ะ การให้อาหารนะคะ เราจะให้อาหารตอนเช้าทุกวันค่ะ วันละ 4 ขีดค่ะ ตอนนี้ทางเราเลี้ยงปลามาได้ 1-2 เดือนแล้วค่ะ คาดว่าประมาณอีก 2-3 เดือนก็สามารถจำหน่ายผลผลิตได้แล้วค่ะ
มาดูในกิจกรรมการเลี้ยงกบกันเลยนะครับ ทางโรงเรียนของเราได้ซื้อลูกกบอายุ 27 วันจำนวน 300 ตัว เราเลี้ยงเพื่อศึกษา 2 แบบครับ แบบแรกเลี้ยงในกระชังบกครับ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร และการเลี้ยงจำลองแบบธรรมชาติครับ กว้าง 2 เมตร ยาว 2 เมตรครับ และเราจะปล่อยลูกกบลงบ่อบ่อละ 150 ตัว ซึ่งลูกกบจะตายในทุกวัน เนื่องจากกบตัวใหญ่กัดกบตัวเล็ก ทางโรงเรียนของเราได้หาแนวทางในการแก้ปัญหา โดยการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต สอบถามผู้เลี้ยงกบในชุมชน ได้ข้อมูลว่าต้องแยกกบตัวใหญ่ออกจากกบตัวเล็ก หรือหาไม้กระเบื้องทำที่หลบซ่อนให้กบเพื่อลดการกัดกิน อาหารทางโรงเรียนของเราจะให้อาหารเม็ดแบบลอยน้ำ ซึ่งเป็นอาหารกบรุ่นเล็ก และจะให้แหนแดงเป็นอาหารเสริมของกบด้วยนะครับ ตอนนี้กบของทางโรงเรียนเราอายุ 47 วันแล้วครับ จากการศึกษาทั้งสองแบบ โรงเรียนของเราได้สังเกตว่าการเลี้ยงในกระชังบก จะโตเร็วกว่า แต่อัตราการตายจะสูงกว่าการเลี้ยงแบบจำลองแบบธรรมชาติ การเปลี่ยนน้ำเราจะเปลี่ยนทุกๆ 3 วัน เพื่อป้องกันปัญหาน้ำเสีย ซึ่งจะทำให้กบเกิดโรคครับ
หมักจุลินทรีย์เป็นห้องเรียนที่แก้ไขปัญหาขยะโรงเรียนของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศษใบไม้หญ้าที่ได้จากการทำความสะอาดบริเวณเขตในแต่ละวัน รวมถึง กิ่งไม้ที่สับ ลงในบ่อปุ๋ย เป็นห้องเรียนที่สอนประสบการณ์ให้กับเรา ความรู้ ที่ศึกษามาบางอย่างสามารถนำมาปรับใช้ในพื้นที่ของเราเองได้ค่ะ
ความภาคภูมิใจของพวกเราชาวโพนทอง พวกเราขอขอบคุณธนาคารออมสินที่ทำให้พวกเราและเพื่อนๆได้รับความรู้ ทักษะและประสบการณ์ และพวกเราจะนำความรู้ ทักษะและประสบการณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ โรงเรียนบ้านโพนทองขอขอบคุณธนาคารออมสินอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ